I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ram sp นะครับผมมาสำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาเออเปิดการตั้งค่านะครับผมของผมให้ดูนะก็หลังจากที่มีแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมถามกันเข้ามาผมตั้งค่ายังไงนะครับผมว่าแบบการตอบสนอง DPI มีอะไรบ้างเดี๋ยวก็เข้าไปดูในการตั้งค่าของผมกันเลยครับอย่างแรกนะครับผมมาดูที่การตอบสนองก่อนเลยของผมจะปรับเป็นหนึ่งร้อยทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าแบบเวลาผมหันหน้าจอแบบหันไปยิงคู่ต่อสู้หรือตั้ง ice wall เงี้ยผมต้องการแบบไวๆไงผมเลยปรับหนึ่งร้อยไปเลยนะครับผมเวลาหันแบบมันจะได้ลื่นๆเนี่ยนะครับผมโอเคการตอบสนองของผมก็ประมาณนี้นะครับผมต่อไปไปดูที่ปุ่มยิงกันเลยนะครับผมมาครับผมต่อไปดูที่ปุ่มยิงนะครับปุ่มยิงของผมก็จะอยู่แบบประมาณนี้เนาะในตำแหน่งปุ่มก็ประมาณนี้ปุ่มยิงผมใช้ที่อยู่ที่หกสิบห้านะครับผมส่วนปุ่มอื่นๆก็หนึ่งร้อยหมดเลยนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมปุ่มยิงครับผมต่อไปก็ไปดูที่กราฟิกกันต่อเลยครับกราฟิกผมปรับเป็นมาตรฐานนะครับผมที่ผมปรับมาตรฐานเพราะว่าแบบเวลาอัดคลิปอัดหน้าจอเงี้ยมันก็จะป้องกันการ lag ได้เป็นบางตอนเพราะเวลาเราเล่นอัดคลิปนานๆและเครื่องมันร้อนเงี้ยมันก็อาจจะทำให้แบบ lag ได้นิดๆหน่อยๆครับผมก็ป้องกันไว้ก่อนแล้วก็ปรับมาตรฐานไปเลยนะครับอยู่ระดับกลางโอเคก็ประมาณนี้เนาะต่อไปก็ไปดูการตั้งค่า DPI ของผมกันต่อเลยครับโอเคครับผมต่อไปก็ไปดูที่การตั้งค่าในเครื่องของผมมันก่อนเลยนะครับผมก่อนอื่นก็กดไปที่การตั้งค่าเลยนะครับผมปรากฏเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วเราก็เลื่อนหาไปเรื่อยๆหาคำว่าเออการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมพอเข้ามาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วให้เราเลื่อนหาคำว่าเออสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับผมก็พอเข้ามาแล้วก็ให้เราเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมกดเข้ามาแล้วก็เลื่อนเข้าไปหาคำว่าเออความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับผมเดี๋ยวผมหาก่อนนี่ครับผมความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับผมก็เจอแล้วเสร็จแล้วเราก็ให้เรากดไปเลยนะครับผมผมปรับอยู่ที่เก้าร้อยนะครับผม DPI ของผมเนาะพอเราปรับเสร็จก็ให้เรากดตกลงไปได้เลยนะครับผมพอกดตกลงไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวสังเกตตัวหนังสือเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเล็กลงนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมพอตั้งเสร็จแล้วก็ให้เรากดออกมาแล้วเข้าเกมได้เลยตามปกติครับ
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so clean.
Crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy. My heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so.